โอ้ผ่านมา ออกมาจากปากทางบ้านยางน้ำอ้อมครับ อยู่ปากทางพอดีเลย เจอรถแบ็คโฮครับกำลังขึ้นเทรลเลอร์อยู่ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับโอ้โห
โอ้
ยกล้อเลย
มันบ่แม่นน้อยๆเด้อนี่
ยกล้อเลยครับ เจ้า KOBELCO sk สองร้อย นี่ครับ กำลังขึ้นเทรลเลอร์ ใหญ่มาก นี่ครับ ใหญ่จริงๆ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับโอ้โห ไปแล้วเดินทางปลอดภัยครับ มาขุดสระนะครับมาขุดสระ ปากทางบ้านยางน้ำอ้อมเลย นี่ครับบ้านยางน้ำอ้อมตำบลยะวึกอำเภอ ชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ ส่วนเราไปไหนกันต่อวุ้นเส้น
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
กลับบ้าน
นะลากันเท่านี้ครับสวัสดีครับ